ลูกค้าจะพามาเล่นเหรียญ Airdrop นะคะ รับกันฟรีๆนะ อันนี้เป็นรอบที่สามนะคะ เป็นเหรียญ METAMUSK นะ รอบที่สองรับกันไปแล้วนะคะ ห้าล้านเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะโชว์สลิปข้างๆนะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามลูกค้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบิลของรอบที่สองนะคะ ให้โชว์ดูว่าเออเหรียญนี้มันเคยจ่ายมาแล้วรอบนึงนะคะ ถ้าใครอยากดูรอบสองเนี่ยคือมันหมดเขตไปแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวจะมาชวนรอบสามนะคะ เจ้าเหรียญ METAMUSK นะคะ อันนี้เป็นการแจกรอบที่สามนะ จะหมดเขตการรับเหรียญวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ แล้วเขาเหรียญจะเข้ากระเป๋าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ลูกค้าก็เพิ่งสมัครนะ เพิ่งเจอนะคะ ส่วนการปลดล็อกเหรียญเนี่ยก็จะเดือนเมษาปี หกห้า มาดูขั้นตอนการสมัครกันนะคะ ว่าขั้นตอนนั้นยุ่งยากขนาดไหน หรือว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะคะ ลูกค้าเขาทำอยู่หลายรอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสมัครกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาวิธีการเพิ่มเหรียญกันก่อนนะ ถ้าใครมือใหม่เนี่ยยังเพิ่มไม่เป็นเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ แต่ถ้าใครที่ว่าเป็นแล้วก็ดูๆไปก็ได้นะคะ โอเค อย่างแรกเลยลูกค้าจะขอแนะนำว่าให้แยกกระเป๋าเหรียญทุกเหรียญนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าอันไหนเหรียญที่จะเป็น scam หรือว่าจะเป็นเหรียญที่อาจจะมีแฮกเกอร์ดูดเหรียญเรานะ อันนี้การแยกกระเป๋าของลูกค้านะคะ เข้ามาตรงนี้เลยขีดสามขีดตรงนี้นะคะ อันนี้ของ MetaMusk นะคะ หรือว่าจะเป็น Trust Wallet ก็ได้ มันจะหลักการคล้ายๆกันนะคะ มาตรงนี้นะคะ มา Create Account ตรงนี้ แล้วก็กดเพิ่มกระเป๋า เพิ่มกระเป๋าไปนะคะ โทษนะ เสียงอาจจะแหบนิดนึง แล้วก็มา Import Token นะคะ ตรงนี้ถ้าเขาบอกว่าเป็นพวก Smart Chain นะ ก็แก้ตรงหัวด้านบนนะคะ เป็นของเจ้าตัวนี้จะเป็น Binance Smart Chain นะคะ อ่า เป็นอยู่ละ เสร็จแล้วมาคัดลอกลิงก์ตรงที่บอกว่า Contract สัญญาหรือเลขที่สัญญาที่ลูกค้าอยากจะวางไว้ด้านล่างนะ กดไปเรื่อยๆ ถ้ามันถูกปุ๊บอะมันจะขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็กด Import ไป แต่ลูกค้าจะไม่ Import นะคะ เพราะว่า อ่า กระเป๋าเนี้ยมันเคยมีเหรียญที่เขาเรียกเหมือนจะเป็น scam นะคะ ลูกค้าจะเอาไว้สาธิตให้เพื่อนเฉยๆ แล้วก็ อ่า เหรียญกระเป๋านี้ลูกค้าจะไม่ใช้เลยนะ ลูกค้าจะหมายเหตุไว้นะคะ โอเค อันนี้คือการเพิ่มเหรียญแล้วนะ ส่วนต่อไปเนี่ย เหรียญตัวเนี้ยมันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน คือเหรียญตัวเนี้ยเขามีราคาอยู่แล้วนะคะ ที่ CoinMarketCap นะ เดี๋ยวลูกค้าจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือราคาของเขานะ ก็ คำนวณดูแล้วกันว่าถ้าเราได้ขนาดนี้เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่กินนี้ก็มันจะขึ้นลงแล้วแต่ราคาตามตลาดของมันนะ เดี๋ยวต่อไปจะมาวิธีการรับเหรียญกันนะคะ จะค่อยๆบอกทีละขั้นตอนนะ เพราะว่าลูกค้ามีกรอกผิดอยู่หลายรอบมากเลย พอกดเข้ามาที่ลิงก์นะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเลื่อนที่แบบว่า อ่ะ เริ่มแรกเลย ค่อยๆไปนะ เข้ามากดตรงนี้นะคะ Getting Start นะ มาเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ที่เนี่ย ลูกค้าวงไว้เนี่ย เอ่อ ของ อ่า ที่ลูกค้าขยับนะคะ มาขึ้นหน้าหน้านี้นะ เพราะลูกค้าจะไม่มีตัว ผู้กันอ่ะ อ่า ระบายนะ เขาก็ให้กด Join Telegram นะ แล้วก็ Channel ของเขานะคะ กดเข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เขาให้พิมพ์คำว่า MetaMusk ตัว M นะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะ อันนี้ลูกค้าจะไม่ส่งนะ เพราะลูกค้าทำไปแล้ว อันนี้สาธิตให้ดูนะ กรอกไปแล้วก็กด กดส่งไปนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาที่หน้าเดิมนะ มันหน้าเดิมให้แป๊บนึงนะคะ พอมาเสร็จแล้วกดมาที่ กดเข้ามาตรงนี้นะคะ เป็น Channel ของเขานะ กดเข้ามา จอย Channel ของเขานะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมีให้คำว่า next เห็นไหม ที่ลูกค้าขยับเนี่ย เอาให้อย่างนี้ดีกว่านะ เสร็จแล้วเข้ามา Twitter กด Twitter นะคะ รีทวิตของเขานะ แล้วก็ แฮชแท็กตรงนี้เลยนะคะ MetaMusk มัน MetaMusk นะคะ สองแท็กนี้นะ ต้องทำด้วยนะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วให้กดคำว่า next อืม กดคำว่า next เขาบอกว่าให้เราอ่ะใส่ชื่อ Twitter ของเราเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะ การรีทวิต รีทวิตเนี่ยต้องเป็นโพสต์ที่ปักหมุดด้วยนะคะ อันนี้เลยสังเกตตรงไหนที่โพสต์ที่ปักหมุดนี้ก็คือโพสต์ที่ กด forward แล้วก็กด มารีทวิตโพสต์ที่ปักหมุดนะคะ มันจะมีหมุดไว้นะ แต่ว่า ทำไมอันนี้มันไม่เห็นหมุด จะมีหมุดไว้นะคะ ส่วนมาตรงอันนี้ไม่เห็นนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นก็ได้ พอมาถึงรีทวิตนี่ก็คือตรงสีเขียวนะคะ กดหัวใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแท็กเพื่อนเงี้ย เราก็ต้องมาตรงนี้แล้วก็มาตรงอ้างอิงนะคะ แล้วก็มาแฮชแท็กแฮชแท็กคำเมื่อกี้นะ แฮชแท็กตัวนี้นะคะ ของเรานะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วก็เวลาแท็กเพื่อนสามคนแล้วก็ กดตัว at นะคะตัว อ่า อย่างเงี้ย สมมุติว่าอย่างเงี้ย แท็กไปสามคนนะคะ แล้วก็มากดรีทวิตข้างบนนะ เสร็จแล้วอย่าลืมมากดตรงนี้ให้มันขึ้นเขียวนะคะ อ่า รีทวิตไปนะคะ ต่อไปเมื่อเราทำเสร็จแล้ว แท็กเพื่อนสามคนเสร็จแล้วนะ กด next นะคะ แล้วก็เขาบอกให้ใส่ชื่อ ทุกครั้งที่ใส่ชื่อเนี่ย เห็นไหม ของลูกค้าจะมีตัวแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ถ้าไม่มีเนี่ย คือมันก็จะบอกไม่สำเร็จนะ ต่อไปเข้ามากด subscribe ช่อง YouTube เขานะคะ อ่า เขากดไปที่ลิงก์เลย อ่า อันนี้กดติดตามแล้วนะคะ แล้วก็มากดดูวิดีโอ รู้สึกจะไม่มีวิดีโอมั้ง ไม่แน่ใจนะ อ่า วิดีโอยังไม่มีนะคะ มากดช่อง YouTube ของเขา ตัวนี้นะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้กด connect นะ เดี๋ยวตัวนี้ แล้วมาใส่ชื่อ อันนี้เขาลบก่อนนะ มาใส่ชื่อช่อง YouTube ของเรานะคะอ่ะอยากจะบอกว่าผิดไม่ผิดนะ ช่อง YouTube อย่างนี้เราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ดูซิว่ามันจะถูกไหม มาเสร็จแล้วให้กดสมัคร Instagram ไว้นะคะ เข้าไปหา Instagram ของเขา เมื่อกดเสร็จแล้วเนี่ย มาให้กด นี่ ตรงนี้คือผิด ผิดเป็นนิดเดียวเอง แป๊บนะ ให้ใส่แอดทุกตัวเลยนะ Instagram เนี่ย ก็คือให้ใส่แอดนี่ เหมือนอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นอันบนเนี่ย คือเขาจะไม่ได้บอกนะ เห็นไหม เห็นไหม อย่างนี้แปลว่าผิดนะคะ นี่เลย เขาบอกเนี่ย เขาบอกไม่รู้จักอันนี้ ให้มาใส่ใหม่นะคะ บางทีเขาก็ให้ใส่ใหม่ บางทีเขาค่อยเริ่มใหม่เลยนะ มาอันนี้เลย ให้ใส่ Instagram เขาบอกว่าให้ตัวมีตัวแอดด้วยนะ แล้วก็ตามด้วยเลขที่มันต่อท้ายนะคะ Instagram ของเรานะ ต่อไปเนี่ย ถ้าทำการสำเร็จเนี่ย เขาก็จะให้ใส่ที่อยู่ ที่อยู่กระเป๋าเหรียญแล้วนะคะ หมายถึงว่า อ่า รอรับเหรียญนะ อ่า อันนี้ขอไม่เปิดเผยนะ หลุดไปนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วพอ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เออ ทำขั้นตอนสำเร็จ ทำขั้นตอนสำเร็จเนี่ย เขาก็จะบอกว่า เอ่อ คุณได้รับหนึ่งล้าน เหรียญนะคะ METAMUSK นะ แล้วเดี๋ยวไว้ลูกค้าถ้ามีความคืบหน้าหรือเหรียญเข้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกค้าอาจจะมาทำคลิปอีกรอบนึงนะคะ โอเค